หอบไปไว้กองไว้อยู่ท้ายรถเด้อ
หอบไปเป็นทางเดียวกันเด้อลูกเด้อ
นี่แหละเอากองไปนี่ก่อนลูกพากันกองไปนี่ก่อนกองไปทางเดียวกัน กองไปทางเดียวกันเด้อ โอเค สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวรชัย ศรศิลป์นะครับวันนี้นะครับ อัปเดตหญ้าหวานให้กับ FC ได้ดูนะครับผม หญ้าหวานที่ปลูกเมื่อสองเดือนกว่านะครับตอนนี้ก็ เขียวงามแล้วพี่น้อง ตัดไปให้ควายกินหลายรถแล้วนะครับ เมื่อนี้ก็มีโอกาสนะครับได้มาตัด หญ้านะครับผมหญ้าหวานอิสราเอลนะครับ
พอเครื่องพอเริ่มฮ้อนแล้วแม่นบ่ พอ เครื่องพอเริ่มฮ้อนแล้ว
มาหอบลูกมาหอบ เวลาไม่ได้ใส่ลูก
เพื่อ กิน จะเสียด้วยการแข่ง
ฮะ
กินก็จะเสียด้วยการแข่ง
กินผักเกษตรอยู่กลางทาง โอ้ยสวัสดีครับก่อนพักกันสวัสดีครับก่อนเร็วๆเร็ว
นี่ครับ
สวัสดีครับวันนี้มาทำอะไรครับวันนี้
ผมหอมยากครับ
มาหาเนี่ยครับ
มาหอบหญ้าหอบหญ้าไปทำอะไรครับ
ไปให้ควายกินครับ
ไปให้ควายกินครับผมหอบเลยครับผม
ไปให้กล้วย
เขาบ้านจะเสียมาจาก
ตาเดียว
หอบเลยลูก หอบไปไว้กองไว้อยู่ท้ายรถเด้อ
หอบไปเป็นทางเดียวกันเด้อลูกเด้อ
นี่แหละเอากองไปนี่ก่อนลูกพากันกองไปนี่ก่อนกองไปทางเดียวกัน กองไปทางเดียวกันเด้อ โอเค
ผมรีบ
นะครับหญ้าหวานอิสราเอลนะครับผมหญ้าหวาน
อย่าละ
ที่ปลูกไว้เมื่อ2 เดือนที่แล้วนะครับ
ไว้ตอนนี้คิดมา
เอาไปกองไว้ทางเดียวกันนะลูกเด้อ เดี๋ยวพ่อตัดแล้วเดี๋ยวจังสีหอบพื้นเที่ยวเดียว ระวังเด้อระวังเด้อ
ที่ค่อยพูดลูก
เอ้ยพ่อมู <laughs>
ทางเดียวกันบ่ได้ทางงาน
ไป
ยังไงก็ไม่
อย่าเฮ็ดเฮียนะลูกหอบ เสียแขนยาวบ่ใส่ไว้ บ่หอมใหญ่กว่านั้นแหน่ ไม่ได้ใช้แรงงานเด็กนะครับผมหัดเวียกให้นะครับหัดให้ทำเวียกนะครับ <laughs> ไม่ได้ใช้แรงงานเด็กนะครับก็คือก็ต้องหัดตั้งแต่เล็กๆนะครับ หัดให้ ทำงาน มาลูกมา <coughs>
กัน มันกัน ขั้นหรอก
เสียแขนยาวบ่ออกมานำเว้ย อย่าเฮ็ดเฮียเด้อลูกเด้อ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ6 โมงเย็นนะครับ6 โมงเย็น อันนี้ก็จะเป็นน้องสาวน้องเขยนะครับที่มาช่วยงานนะครับ <coughs> ตัดหญ้า หวานนะครับ หญ้าหวานอิสราเอลเป็นหญ้าหวานที่มีโปรตีนสูงนะครับเหมาะสำหรับ โคกระบือนะครับผม ตอนนี้ความสูงก็ประมาณ ครับ เนี่ยลูก เอาไว้นั่นละเอาไว้นั่นละ พากันขึ้นพากันหอบไปกองไว้หมองเก่าน่ะที่พ่อบอกน่ะ บรรยากาศครับผมให้ดูบรรยากาศนะครับ อันนี้เป็นหญ้าตอแรกนะครับ อันนี้เป็นตอแรก ลูกกองไว้กองไว้ครับ
เดี๋ยวพักในก่อน
เมื่อยบ่ครับ เมื่อยบ่ ฮะ
เดี๋ยวเลย
แป๊บเดียวเมื่อย เมื่อยกับเศร้าเมื่อยกันครับ
พักกัน
ฮะ
พักกัน
พักก่อน <laughs> เมื่อยแห้งบ่
นี่ครับ
เมื่อยแห้งครับ
เราไปนั่งกินมันคือชีวิตการกันจะพูด
ว่า โอ้ได้หลายบ่ผักเกษตร
อะไรครับ
อยู่ไส
พูด ไอ้แค่ลงไปเก็บ
อยู่เถียงพุ่นบ่ลูก
แม่ครับพูด
อยู่ไกลพุ่นบ่ เมื่อยบ่แค้นเมื่อยบ่
เมื่อยครับ
เมื่อยก็เซาเมื่อยก่อนเซาเมื่อยก่อนลูก
ครับ
ได้
มื้ออื่นไปตัดผมแล้วผมยาวแล้วมื้ออื่น
โอ้ยสี
หืม
ไอ้สีก่อนเนี่ยสีแดง
ยังก็
สี
ยังหลายสี
ก่อนเมฆ
ก้อนเมฆ โอ้ก้อนเมฆมันสีหยังนั่นลูก
สีแดงครับ
แม่นอยู่บ่
สีแดง
แม่นสีแดงอยู่บ่
ก็ต้องสีส้ม
คือจังสีส้มๆสีส้มนั่นน่ะลูก
มันก้อนเมฆสีขาว
สีส้ม ก้อนเมฆสีขาวก็มีสีส้มก็มี ไปแค้นไปพากันหอบ
ต่อไปจะได้กินโรตี
ไป ไอ้ไข่เดี๋ยวจะเลี้ยงโรตีเร็วๆเดี๋ยวพ่อสิเลี้ยงโรตี
เย้
ไม่เป็นไรครับ
แกนคุณหายเมื่อยไป
โรตีไง
เศร้าเมื่อยไปลูก
กินโรตีไหล
<laughs> เศร้าเมื่อยละครับไปหันเศร้าเมื่อยกับบรรเลงต่อบัดนี้
โรตีไง
หอบยังไง เอาที่ไหวลูกเอาที่ไหว เดี๋ยวมันสิเฮีย
ว่า ช่วยกันหน่อย
<laughs>
ช่วยหน่อยมองทางไม่เห็น วางไว้อีกอันนึง วางไว้อีกอันนึง
คำแล้วพี่น้อง โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ผมก็ลงไว้เพียงเท่านี้นะครับเนาะนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับผมมาดูมาสวัสดีกันครับ พอสิลงคลิปแล้วพอสิลงคลิปแล้ว สวัสดีครับก่อน
เฮ้ยพ่อตายลูก
ฮะ สายลูกนิ้วสาย
ลูกเดินมาลูก
มันโมเมน แสงอาทิตย์มันสะท้อนตัวนั้นกับก้อนเมฆ อ่ะพากันสวัสดีกันครับลูกเร็วๆบ๊ายบายก่อน
สวัสดีกันครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
กันบ๊ายบายครับ บ๊ายบาย
<laughs> ไปคนต่อบ่นี่
มึงย้ายเลยแม่